สิทธิตลอดกาลสติปัญญาญาณแจ่มใสสว่างไสวัยและแล้วเห็นมั่งมีมั่งคั่งเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะครูเบนก็ขอเป็นสะพานบุญสะพานโชคสะพานทรัพย์ให้กับพี่น้อง นะคะซึ่งครูเบนก็นะคะ ได้แม่น้องนิวเนาะน้องนิวนะคะช่องเฮงช่องปังนะคะมาสัมภาษณ์แล้วก็ได้เข้าแต่ครูเบนนะแตก2ตัวนะคะเข้า4งวดนะคะงวดนี้น่าจะเป็นงวดที่ 5น้องน้ำขิงลูกเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้หนูแพนกล้องแต่ว่าอย่าให้ให้หนูแพนกล้องให้มันเห็นพอดีจ้ะเดี๋ยวหนูจับกล้องมาแต่อยู่ไกลๆนั่นนี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ครับ นี่ก่อน
นะคะพี่น้องป้องไปให้เห็นแบบว่า มีช่องมาถ่ายอย่างเงี้ยก็ได้ หลายๆมุม จังสัตว์ละอะโอเค นะคะ
ได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงโอเคแค่นั้นพอจ้ะนะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆแล้วร่ำรวยๆอะทีนี้หลายคนก็จะทันบ้างหลายคนก็จะไม่ทันนะคะให้พิมพ์คำว่าพร้อมปังพร้อมปังนะคะพร้อมปังคือสมุดพร้อมปากกาพร้อมนะคะพร้อมจด นะคะลักกี้นำโชคที่คุณเบนจะบอกนั่นคือบารมีของปู่อนันตนาคราช นะคะบารมีที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะลักกี้คืออะไรลักกี้คือนะคะในแต่ละวันนะคะไม่ใช่แค่เพื่อน ไม่ใช่แค่ขนมไทยนะ ทุกวัน เขาจะมีลักกี้นำโชคเขาเรียกว่ารหัสโค้ดลับเขาจะมี4ตัว และไม่พลาดเลยนะถ้าบอกว่าเด่นเนี่ยคือไม่พลาดเลยนะคะพี่น้อง
โอ้ครับ
ใช่ค่ะแล้วครูเบนน่ะได้เรียนสูตรลักกี้นำโชคที่สามารถถอดโค้ดออกแต่ละงวดแต่ละงวดน่ะมันจะออกอะไรและเป็นแนวทางเป็นตัวเด่น นะคะพี่น้องป้องไปซึ่งที่น้องนิวเบนก็ใช้สูตรลักกี้นี่แหละนะคะแล้วก็บอกว่าเด่นอะไรจับอะไรแบบไหนนะคะพร้อมหรือยังคะตอนนี้พี่น้องพิมพ์ว่าพร้อมปังแล้วยังคะ
พร้อมแล้วครับผมพร้อมฟัง
พร้อมแล้วเนาะพี่น้องป้องปายสุบูสุคนนะคะพร้อมปังเนาะแล้วก็พอครูเบนบอกเสร็จนะคะพี่น้องแล้วครูเบนจะบอกเคล็ดลับเพราะมีคน ที่นี่ยังไม่มีใครถูกวันที่1นะคะแต่ถูกทุกรางวัลแต่มีคนถูกรางวัลที่1มาที่นี่
โอ
ครู้เบนเลยถามว่าแล้วเขาถูกบ่อยด้วยนะ ถามว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ถูกรางวัลที่1ให้ครูเบนบอกก่อนนะแล้วครูเบนจะบอก เพราะที่นี่มีแต่คนที่เขาปังดังธุรกิจจากการงานไม่รุ่งไม่อะไรเงี้ยเขามาปังที่นี่เขามีเคล็ดลับอะไรก็ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะที่เราจะได้มาเจอลืมว่าสองช่องกำลังถ่ายอยู่
ค่ะ
<laughs> โอเค
<chuckles>
นะคะอ่ะเดี๋ยวครูเบนเปิดให้ดูเลยนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรตกใจหนึ่ง
เล่มนี้ อันนี้เล่มนี้ ครูเบนนะคะแจกเป็นธรรมทานเล่มนี้คือลักกี้นำโชคทั้งปี ทั้งปีใครที่ได้มาร่วมบุญที่กับอาสมใครที่แวะมาครูเบนก็ให้จนหมดแล้ว แต่ครูเบนก็ไม่สิ้
ทีนี้ก็เสร็จหน้าเสร็จแล้ว
นโชคไม่สิ้นลาภคืออะไรรู้ไหมคะครูเบนถ่ายรูปไว้ พี่น้องที่เขาแบบว่าอยากได้อะไรเงี้ย ครูเบนก็ส่งให้เลยเมื่อมีเวลาก็จะส่งให้อันนี้เป็นแนวทางอยากให้พี่น้องปังตลอดปีตลอดไปเป็นแนวทางอันนี้ครูเบนจะมอบให้นะแต่คนละสูตรกับแม่น้ำขิงนะแต่แม่น้ำขิงน่าเรียนมากขอตำราแม่น้ำขิงหน่อยจ้ะ พี่น้องขอสิเล่ายังสู้ฟัง นะคะ อันนี้ครูเบนให้นะแต่เวลาโทรมาขอพี่น้องเจ้าว่ายังบ่ได้ยังบ่เจ้าอย่าฟ้าวเด้อคอยสิส่งให้ทีละคนอยู่เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะแต่สูตรแม่น้ำขิงเนี่ย เข้า3ตัวตรง ครูเบนอัศจรรย์มากเลยนะคือเขาถอดออกขนมลาวขนมไทย เยอะมากและก็เต็มมากมีโอกาสมาเรียนนะเป็นโอกาสอ่ะอันนี้ครูเบนก็ยอมรับว่ายานเขาถึงนะสุดยอด
อืมครับไม่ธรรมดาเลยเนาะ
เก็บไว้เก็บไว้ครูเบนได้หรือยังสิเหลือตีของดีครูเบนก็ฝากเอาตัวเนาะพี่
อืม
อืมค่ะ
น้องอ่ะ เก็บไปก่อนเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเรียนก็ค่อยติดต่อมาท้ายคลิปนะคะอ่ะอันนี้ครูเบนจะบอกแล้วเด้อพร้อมจดนะคะ เลขนำโชคของงวดนะคะที่จะถึงนะขนมไทย1 กันยายนนะคะ เด่น1แล้วก็เด่น8นะคะ เด่น1เด่น8นะคะ1ก็จะมี1 2 1 3 1 4 1 5แล้วก็8 4 8 5 8 6 8 7อันนี้2ตัว อันนี้คือมันออกมาอย่างนี้แต่ครูเบนจะจับให้อันที่ครูเบนชอบและผู้ใดมักก็เอาเด้อ3ตัวนะคะก็จะเป็น 2 4 3 4 3 5 7 5 6แล้วก็5
กดไลค์ให้หน่อยนะ
6 4และบังเอิญ เลขอาสมก็เข้าใช่ไหมคะงวดเมื่อกี้
ครับ
งูใหญ่3 เมตรเข้ามาที่อาสมจนครูเบนต้องโท้ร
โอ
กู้ภัยค่ะ
ครับ
มาจับไปปล่อยตามธรรมชาติ
357
อืม
งูใหญ่ งูใหญ่นะคะพี่น้องป้องปาย นะหนูบอกให้ลูกใครเข้ามาแล้วกดติดตามความปังจะได้ปังตลอดไป
ครับ
ใครเข้ามาช่องน้องนิวให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเพราะว่าช่องเนี้ยเป็นช่องที่มีคุณภาพไม่แม่นว่าอยากจะไปทายผู้ใดก็ไปทายได้ช่องนี้คนไหนปังเขาตามให้ก็ถือว่ามีบุญมีสะพานร่วมกันติดตามไปเลยค่ะพี่น้องสำหรับคนมักเด้อสำหรับคนมัก
ครับ ครับ
กดติดตามไว้นะคะ
อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ครูเบนบอก3ตัวไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้ครูเบนจะ บ้านเลขที่อาสมนะ บ้านเลขที่อาสมก็คือ265แล้วทีนี้แต่ที่ครูเบนชอบสุดๆนะคะพี่น้องป้องปายนะคะชอบสุดๆถ้า2ตัวก็คือ35ค่ะถ้า3ก็835อันนี้คือชอบ เม็ดเท่านี้
อืม
อันนี้คือชอบคือ35กับ835 ถ้าชอบแต่ว่า
ครับ ครับ
lucky เมื่อกี้คือ lucky day อ่ะ เลขจะเยอะหน่อยนะแต่พี่น้องกะมักตัวใดถ้าสมมติไปดูของ น้องนิวแล้วโอ้โหเข้ามันเหมือนกันหลายงวดเกี่ยวกับลองซุ่มเบิ่งเอาเด้อแต่อันเนี้ยครูเบนขอเป็นแนวทางแต่เล่มเนี้ย นะคะครูเบนก็มอบให้นะ ก็มีโอกาสก็ค่อยมาเอาแต่ว่าเล่มมันหมดแล้วก็คงจะต้องเป็นการส่งรูปให้แต่อย่าเคี่ยวครูเบนเด้อพูดได้เคี่ยวครูเบนบ่ส่งให้เด้ <laughs> คือเราก็ต้องกินข้าวเราต้องทำนู่นทำนี่ไหมพูดได้เคี่ยวเนี่ยครูเบนบ่ส่งให้เลยนะพี่น้องเพราะว่าคือครูเบนน่ะคนน้องพี่น้องโทรมาครูเบนไม่รำคาญนะเพราะว่าโอ้พี่น้องจะได้โชคได้ลาภแต่ถ้าโทรมาบ่อยๆเราไม่รู้เรื่องนี้ก็ต้องแบบเห็นต้องเห็นใจกันบ้างนิดนึง
เออครับ ครับ เออ ครับครับผมก็ต้องทำธุระส่วนตัวเนาะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะแล้วครูเบนขอบอกอีกสถานการณ์หนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
วันที่งูเข้าอะค่ะพ่อแอดหรือว่าจะไปสัมภาษณ์พ่อแอดเองไหม
อ้อครับผม
งั้ นสัมภาษณ์พ่อแอดดีกว่าเนาะ
ครับครับผม
เดี๋ยวพ่อครูเบนยังไม่ได้บอกพ่อแอดให้นะหรือว่าจะให้ครูเบนเล่าก่อนไหม
อืม เล่าคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ
เกินให้อ่ะเล่าคร่าวๆก่อน พ่อแอดก่อนที่งูจะเข้าบ้านงูท่านสู้กับงูนะคะโดยใช้เชือกกล้วยนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่ความฝัน
สู้กับงู
ใช่เพราะว่างูจะเข้าบ้านแกบ้านหลังกระท่อมอ่ะ
เออ
อืม
แล้วก่อนที่งูจะเข้าแกฝันว่ามีคนเอารถเปิดประทุนมามอบให้
โอ
แล้วเลขรถที่แกตีได้
้
คือ942
942
แล้ว942หรือ294นี่แหละค่ะประมาณนี้แล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นคะ อาจารย์ปู่ไตนะคะ ครูเบนน่ะโทรไปหารถกู้ภัยมา รถกู้ภัยคันแรกขี่มอเตอร์ไซค์มา เลขไม่ใช่เลขทะเบียนนะคะ เป็นเลขรหัส294
294
อืม
ตรงกับที่พ่อฝันและพ่อก็ตกใจเฮ้ยทำไมเหมือนที่ความฝันแล้วแกก็ชูลอตเตอรี่ให้ดู
ค่ะ
เออ
ว่าลอตเตอรี่แกซื้อตัวนี้ นะคะงูยาว279พ่อบัตรเซ็นงูด้วยนะ
เออ
แล้วเลขแกฝันได้294อันนี้เลขพ่อแอดนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
คะพี่น้องป้องปายสุภูสุคน นะคะก็
2 เมตรเลย
2 เม็ดอันนี้คือเล่าคือครูเบนน่ะ จะเล่าสรุปว่ามันมีเหตุการณ์อะไรคือเป็นตะออกนะมาเล่าสู่ฟังนะคะแต่ถ้าครูเบนก็จะมักก็คือจะมักไปทาง853
ค่ะ
835นะคะพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะแล้วก็ติดตามกันเอานะคะพี่น้องก็ขอเป็นสะพานบุญสะพานโชคสะพานทรัพย์และครูเบนอยากจะบอกบุญใหญ่ นะคะถ้าใครมาได้นะมันไม่ได้มีมาง่ายๆ นะคะงานบวงสรวงเปิดทรัพย์ งานบวงสรวงเปิดทรัพย์นะคะบวงสรวงองค์ปู่พญานาคอนันตนาคราชณเกาะเศรษฐีอาสมโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์จะมีการแจกมหาทานข้าว1 ตัน และมีแจก ของเครื่องใช้199ชุดเราก็จะคัดเลือกค่ะว่าใครที่ยากจนจริงๆแล้วก็ได้มารับทานที่นี่และวันนั้นเขาจะมีการเสริมดวงเปิดชะตาโดยพ่อหมอพราหมณ์700
อืมค่ะ
ล้านมา
หมอพราหมณ์700 ล้าน
หมอพราหมณ์ชื่อดัง
โอ
หมอพราหม้ณ์ที่ไปบวงสรวงให้ใครแล้วปังอ่ะ
ครับ
เขาจะมาบวงสรวงเปิดทรัพย์ให้กับพี่น้องที่มาร่วมงาน
อื
ใช่ค่ะพี่น้อง ที่อาสมอโลคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
เริ่มงานบ่าย 3นะ7 ตุลาคม
ครับ ครับ
ตั้งแต่บ่าย 3จนถึง4 ทุ่ม
อืม
แล้วช่วง1 ทุ่มจะมีพิธีกรรมจุดเทียนเนี่ยค่ะเป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้ นะครูเบนจะให้ดู อันนี้เป็นเทียนปิดทองเป็นเทียนคำปั้นมือ ใครอยากจะเสริมดวงเสริมร้าน <coughs> นะคะบูชาดวงละ299 บาทปัจจัยร่วมทำอาสม และถ้าใครจองเทียนไม่ทันมางานได้ไหมมาได้อันนี้สำหรับเขาจะต่อชะตาต่ออายุเสริมดวงจริงๆและมีจำนวนจำกัดเทียนนะคะไม่กี่ร้อยเล่ม นะคะเต็มเร็วด้วยนะคะเพราะว่าทางลูกศิษย์ FC อาจารย์ปู่ไตก็เยอะ แล้วก็นะคะอยากให้ FC นะคะทางน้องนิวได้เฮงได้ปังได้เสริมโชควันที่7ตุลาคมแต่อย่าไปจองวันที่7นะไม่ได้คุณต้องรีบจองได้แล้วเพราะเทียนจะเต็มก่อนอันนี้ครูเบนบอกนะคะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน
อืม
แล้วทีนี้ใครที่มาอาสมอโลคยาต้องทำอย่างไรบ้าง เรามาแล้วให้มาเอาหนังสือสวดมนต์กับครูเบนหรือกับแม่น้ำขิง เป็นหนังสือคนที่อยากต่อบารมีประมาณว่าเดี๋ยว คนที่บารมีขาดหรือบุญยังไม่เต็มยังไม่ถึงเวลาที่จะปังอะไรเงี้ยให้มาเอาหนังสือสวดมนต์แล้วมาสวดที่หน้าปู่แล้วลอดใต้ท้องปู่3 รอบ แล้วเอาตำราสวดมนต์กลับบ้านได้เลยครูเบนอยากให้พี่น้องเฮงอยากให้พี่น้องปังก็คือเอาไปได้เลย
อืม
แล้วก็ขออีกนิดนึงได้ไหมคะเคล็ดลับที่เขามาถูกรางวัลเขาทำกันยังไงคนนี้ถูกรางวัลที่1นะพี่น้องป้องปายครูเบนอยากจะบอกนะถ้าใครอยากถูกรางวัลที่1ผู้ที่เฝ้าทรัพย์สมบัติคือองค์ปู่พญานาคและก็เทพ
อืม
เทวา
ครับ
เวลาที่เราทำบุญทำกุศล นะคะให้เราอย่าลืมแผ่ให้กับเทวดาประจำตัว
ครับ
สำคัญนะคะ แผ่ให้กับเทวดาประจำตัวแผ่ให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัย นะให้คุณบิดามารดาและนะคะให้กับองค์ปู่พญานาคผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติ และองค์เทพทุกๆพระองค์ นะนี่คือเป็นเคล็ดลับเวลาอธิษฐานที่เขาถูกรางวัลใหญ่ๆกัน
ครับ
และเวลาเมื่อไหร่ที่มีอย่างเช่น นะคะ บุญด่วนอย่างเช่นว่าเขาจะเป็นจริงๆอย่างเช่น ทหารชายแดน แล้วครูเบนขอประกาศอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้บุญใหญ่ บุญใหญ่มากเมื่อวานนี้ก็คือพี่น้องคนไหนที่อยู่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ ฟังเลยนะคะพี่น้องตอนนี้สถานการณ์ตึง ใครอยากจะมีโชคมีลาภพี่ทหารฝากมาบอกว่า หลายคนเอาแต่ข้าวมาม่าใช่ไหมคะเวลาเขาอยู่แนวหน้าเขาไปออกรบเขายกไปไม่ได้สิ่งที่เขา
ค่ะ
อืม
สำคัญที่เขาจะติดตัวไปได้คืออะไรไหมคะ ธัญพืช แต่ใครไม่ตอนนี้ครูเบนกำลังรวบรวมแล้วก็จะห่อธัญพืชนะคะอย่างเช่นเจ็ดเซียนมะม่วงหิมพานต์ถั่วอะไรเงี้ยไปมอบให้กับพี่ที่ทหารชายแดนอันนี้
อืม
ค่ะ
เป็นการเสริมโชคนะ
ครับ
เขาเรียกว่าพี่ทหารชายแดนเขาต้องการคือเวลาเขาออกแนวหน้าเขาออกมาไม่ได้นะคะเขาต้องอยู่ตรงนั้นเลยเขาต้องการถั่ว
อืม
เบาและกินอิ่มนานใครอยากทำบุญนะคะใครปังแล้วมาร่วมกับครูเบนได้เพราะว่าหลังจากที่ครูเบนจากกลับมากรุงเทพครูเบนจะไปชายแดนเลยนะคะ ไปช่วยแนว
อืม
อืม
หน้าจริงๆนี่แหละที่ครูเบนพาคนปังนี่แหละที่ครูเบนพาคนเฮง คืออะไรที่มันจำเป็น ที่มันเป็นเรื่องใหญ่ ที่มันจะเป็นบุญใหญ่ถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมันเป็นถั่วเนี่ยแต่มันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นและขาดแคลน
ครับ
ค่ะ
นะคะพี่น้องครูเบนก็ยังใจหายอยู่นะเมื่อวานท่านรองมาที่อยู่แนวหน้าเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ที่นี่ท่านมาเอาของดี
อืม ค่ะ อืม
นะคะ ท่านเลยมาบอกไว้
ค่ะ
และครูเบนก็โอ้โหนี่คือบุญใหญ่บุญด่วนถึงจะเป็นถั่วเป็นอะไร แต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะยังไงครูเบนก็ขอเป็นสะพานบุญสะพานโชค
ค่ะ
หรือพี่น้องอยากจะไปบริจาคตรงไหนถ้าแนวหน้าให้เจ้าเอาอันนี้ไปเด้อเจ้าไม่ต้องจำเป็นมาทางครูเบนก็ได้เพราะครูเบนไปอยู่แล้วหรือถ้าครูเบนไปไม่ได้อยากฝากครูเบนก็ติดต่อมาที่ท้ายคลิปแล้วครูเบนจะนำรวมภาพต่างๆแต่ก็ไม่กล้าชวนน้องนิวนะห่างจากชายแดน3 กิโล
อืม
ถ้าน้องนิวกล้าไปก็ไปได้นะ
เออครับ
<laughs> นะคะตรงนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไงเป็นปราสาทโบราณ
อ้อโอ
ใช่จ้ะที่อยู่แนวหน้าจริงๆ
้ ครับครับผมทหารน่าจะลำบากน่าดูเลยเนาะ อืมดีนะแอดมินก็เป็นทหารมาก่อนก็เลยเข้าใจ
<laughs> ค่ะ โอ้โหเหรอ
ครับผมนาวิกโยธินครับผม
เหรอป๊า
อืม
ด
ก็เลยพอเข้าใจอยู่ครับดีนะไม่เป็นตอนที่เขามีสงครามเนาะไม่งั้นเสร็จเลย
เหรอ
<chuckles>
เหรอโอ้โหปฏิทัวเขาบอกกับหน้าวิกโยกับดอทินตัวเนี่ย
เออครับ เออครับ
ก็เดี๋ยวถ้าน้องนิวอยากไปนะ
ครับ
ก็ไปกับครูเบนได้ก็คือจะมีทีมท่านรองทีมทหารที่ดูแลพวกเราอยู่
ครับ
แล้วก็ไปร่วมมอบธัญพืช
ครับ
ที่เขาจำเป็นจริงๆต่อชายแดนโอ้บาสเอามะพร้าวมาขายสวน
<chuckles>
<laughs> มันถ้าเป็นสถานการณ์เราก็จิตใจเนาะน้องนิวเนาะ
เออครับก็เข้าใจเนาะคนที่แบบไปรบ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ ครูเบนก็จะเอาพระอะค่ะไปให้ท่านรองบอกว่ารู้ไหมครูเบนพระนี่สำคัญมากนะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่ากำลังใจไหมอย่างน้อยก็มีคาถาดีป้องกันอันนี้คือเป็นเคล็ดลับที่ครูเบนทำประจำกับอาจารย์ปู่อะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ทำบุญกับชายแดนที่มันจำเป็นที่คนเข้าไม่ถึง แล้วก็จะทำให้พี่น้องเฮงปังๆไงก็วันนี้เนาะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะคะครูเบนขอเป็นสะพานบุญสะพานโชคสะพานทรัพย์ให้กับทุกท่านได้เฮงปังๆนะคะแล้วก็ขอบคุณช่องน้องนิวแล้วก็ของน้องพารวยขอให้ช่องนี้เจริญเจริญคนติดตามเป็น10
ค่ะ
ล้าน100 ล้านนะคะ
ส
ส
สา
าธ
าธุครับผม
ธุ สาธุค่ะ
FC ขอเบอร์โทรเดี๋ยวลงให้ท้ายคลิปเนาะ
จ้า
ได้ขอบคุณคุณเบนมากๆนะครับ
ค่ะ สาธุ
ค่ะเป็นเลขลักกี้นำโชคของครูเบนนะคะแต่ว่าครูเบนชอบ835นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ที่แคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะครับ